สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณรตีจะพาไปรู้จักเตาผิงนะคะ ซึ่งส่วนมากที่ประเทศที่เขาเป็นเมืองหนาว แต่ละบ้านเนี่ยเขาจะมีเตาผิงอยู่ด้วยนะคะ โดยเฉพาะในสมัยอดีต ในสมัยโบราณ แทบทุกบ้านเลยค่ะ ในประเทศที่เป็นเมืองหนาวเขาจะมีเตาผิง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเตาผิงมีประวัติมีเรื่องราวความเป็นมายังไงบ้างนะคะ ในอดีตเตาผิงถูกใช้เพื่อทำความร้อนที่อยู่อาศัยใช้ทำอาหารและต้มน้ำสำหรับซักผ้าและใช้ในครัวเรือนค่ะ ไฟจะถูกบรรจุอยู่ในเตาผิงหรือหลุมไฟ และมีปล่องไฟหรือปล่องควันอื่นๆจะช่วยระบายไอเสียออกไป เตาผิงอาจมีส่วนประกอบดังต่อไปนี้ค่ะ ฐานเตา เตาไฟ เตาผิง เชิงเตาผิง เครนปล่องไฟ ซึ่งใช้ในเตาผิงในครัวและห้องซักรีดค่ะ ตะแกรง คานทับหลัง เชิงเตาผิง ช่องปิดควัน ห้องควันคอเตาผิง ปล่องไฟ และตัวกรองปล่องไฟ หรือเครื่องเผาไหม้ค่ะ ภายนอกมักมีครอบอิฐแบบคอเบล ซึ่งส่วนที่ยื่นออกมาของอิฐทำหน้าที่เป็นทางระบายน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำฝนไหลลงสู่ผนังภายนอกค่ะ ฝาครอบหรือแผ่นปิดทำหน้าที่ป้องกันน้ำฝนไม่ให้ไหลออกด้านนอกของปล่องไฟ น้ำฝนที่ตกลงมาในปล่องไฟเป็นปัญหาที่ร้ายแรงมากในปล่องไฟที่บุด้วยกระเบื้อง ปล่องไฟหรือแผ่นโลหะที่กันน้ำได้เมื่อเทียบกับปล่องไฟที่ก่ออิฐแบบดั้งเดิม ซึ่งดูดซับน้ำฝนได้เกือบทั้งหมด ยกเว้นน้ำฝนที่ตกหนักที่สุด ปล่องไฟบางรุ่นมีอุปกรณ์ดักจับประกายไฟติดตั้งอยู่ที่ครอบหรือฝาครอบด้วยค่ะ องค์กรต่างๆ เช่น สำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมแห่งสหรัฐอเมริกา และกรมนิเวศวิทยาแห่งรัฐวอชิงตันเตือนว่า จากการศึกษามากมาย เตาผิงอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพ เขียนว่าควันอาจมีกลิ่นที่หอมแต่ไม่ดีต่อคุณค่ะ ส่วนเรื่องราวและประวัติความเป็นมาของเตาผิงนะคะ เขาบอกว่าหลุมไฟโบราณบางครั้งถูกสร้างขึ้นในพื้นดิน ในถ้ำหรือในใจกลางกระท่อมหรือที่อยู่อาศัย มีหลักฐานของไฟที่มนุษย์สร้างขึ้นในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ปรากฏอยู่ทั่วทั้งหกทวีปที่มีผู้อาศัยอยู่ ข้อเสียของหลุมไฟในร่มในยุคแรก คือก่อให้เกิดควันพิษหรือควันที่ระคายเคืองภายในบ้านค่ะ หลุมไฟได้รับการพัฒนาเป็นเตาผิงแบบยกสูงในอาคาร แต่การระบายควันต้องอาศัยการเปิดหน้าต่าง หรือรูบนหลังคา ห้องโถงใหญ่ๆนะคะ ในยุคกลางมักจะมีเตาผิงอยู่ตรงกลาง ซึ่งจะมีไฟลุกไหม้และควันลอยขึ้นไปยังช่องระบายอากาศบนหลังคา สมัยกลางมีการพัฒนาช่องระบายอากาศแบบบานเกล็ด เพื่อให้สามารถปิดช่องระบายอากาศบนหลังคาได้ เพื่อไม่ให้ฝนและหิมะเข้ามาค่ะ ในยุคกลางหลังคากันควันถูกประดิษฐ์ขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ควันแพร่กระจายผ่านห้อง และระบายควันออกทางผนังหรือหลังคา หลังคากันควันเหล่านี้สามารถติดตั้งชิดผนังหิน แทนที่จะติดตั้งไว้กลางห้อง ซึ่งทำให้ห้องขนาดเล็กสามารถรับความร้อนได้ค่ะ ปล่องไฟถูกประดิษฐ์ขึ้นในยุโรปตอนเหนือในศตวรรษที่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ซึ่งช่วยแก้ปัญหาควันได้อย่างมากค่ะ โดยระบายควันออกสู่ภายนอกได้อย่างน่าเชื่อถือมากขึ้น ปล่องไฟทำให้เตาผิงมีลมโกรก และยังทำให้สามารถติดตั้งเตาผิงในหลายห้องในอาคารได้อย่างสะดวก อย่างไรก็ตาม ปล่องไฟยังไม่แพร่หลายในทันที เนื่องจากการก่อสร้างและบำรุงรักษามีค่าใช้จ่ายสูงค่ะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด เจ้าชายรูเพิร์ต พระนัดดาของพระเจ้าชาญที่หนึ่ง ทรงยกตะแกรงเตาผิงขึ้น เพื่อปรับปรุงการไหลเวียนของอากาศและระบายอากาศ ในศตวรรษที่ สิบแปด ได้มีการพัฒนาที่สำคัญสองประการในประวัติศาสตร์ของเตาผิง เบนจามิน แฟรงคลิน ได้พัฒนาห้องพาความร้อนสำหรับเตาผิง ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเตาผิงและเตาเผาไม้ได้อย่างมาก พระองค์ยังปรับปรุงการไหลเวียนของอากาศ โดยการดึงอากาศออกจากห้องใต้ดิน และระบายอากาศออกไปยังพื้นที่ที่ยาวขึ้นด้านบน ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด เคาน์ดรัมฟอร์ด ได้ออกแบบเตาผิงที่มีเตาเผาแบบสูงและตื้น ซึ่งมีประสิทธิภาพในการดึงควันขึ้น และออกจากตัวอาคารได้ดีขึ้น การออกแบบแบบตื้นยังช่วยปรับปรุงปริมาณการถ่ายเทความร้อนที่ส่งผ่านเข้ามาในห้องได้อย่างมากค่ะ กระแสสุนทรียศาสตร์ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นิยมรูปลักษณ์แบบดั้งเดิมที่เน้นหินเป็นหลัก โดยมีการออกแบบที่เรียบง่ายและตกแต่งที่จำกัด ต่อมาในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ กระแสสุนทรียศาสตร์ได้หลีกทางให้กับกระแสศิลปะและหัตถกรรม ซึ่งยังคงเน้นหินคุณภาพสูง และคุณสมบัติที่ใช้งานได้จริง เตาผิงหินในยุคนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรือง และยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันบ้างค่ะ ส่วนในเรื่องของการวิวัฒนาการการออกแบบของเตาผิงนะคะ เมื่อเวลาผ่านไป วัตถุประสงค์ของเตาผิงได้เปลี่ยนจากความจำเป็นไปสู่ความน่าสนใจทางสายตา เตาผิงในยุคแรกๆมักนิยมใช้เป็นหลุมไฟมากกว่าเตาผิงสมัยใหม่ เตาผิงเหล่านี้ถูกใช้เพื่อสร้างความอบอุ่นในตอนกลางวันและกลางคืนที่อากาศหนาวเย็นค่ะ รวมถึงใช้ในการประกอบอาหารด้วย นอกจากนี้ยังใช้เป็นที่พบปะสังสรรค์ภายในบ้านอีกด้วยค่ะ หลุมไฟเหล่านี้มักจะตั้งอยู่กลางห้อง ทำให้ผู้คนสามารถมารวมตัวกันรอบๆได้มากขึ้นค่ะ การออกแบบเตาผิงในยุคแรกๆ พบข้อบกพร่องหลายประการ ควบคู่ไปกับการปฏิวัติอุตสาหกรรม การพัฒนาที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้น ทำให้จำเป็นที่จะต้องมีการกำหนดมาตรฐานเตาผิง นักออกแบบเตาผิงที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคนั้น คือพี่น้องตระกูลอดัม ได้แก่จอห์นอดัม และโรเบิร์ตอดัม และเจมส์อดัม พวกเขาได้พัฒนารูปแบบการออกแบบเตาผิงที่ใช้กันมาหลายชั่วอายุคนค่ะ เตาผิงมีขนาดเล็กลง สว่างขึ้น และเน้นคุณภาพของวัสดุที่ใช้ในการผลิตมากกว่าขนาดค่ะ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย เตาผิงแบบใหม่ส่วนใหญ่ประกอบด้วยสองส่วน คือส่วนรอบเตาผิง และส่วนแทรก ส่วนรอบเตาผิงประกอบด้วยส่วนหิ้งเตาผิง และส่วนรองรับด้านข้าง ซึ่งมักทำมาจากไม้หินอ่อน หรือหินแกรนิต ส่วนแทรกเตาผิงเป็นส่วนที่ไฟลุกไหม้ และมักจะทำมาจากเหล็กหล่อ ด้านหลังมักปูด้วยกระเบื้อง ตกแต่ง นอกจากจะให้ความร้อนแล้ว เตาผิงในยุควิกตอเรียยังถูกมองว่าช่วยเพิ่มบรรยากาศความอบอุ่นให้กับบ้านด้วย ในรัฐวิสคอนซินของสหรัฐอเมริกา ห้องเรียนประถมศึกษาบางแห่งจะมีเตาผิงที่ตกแต่งไว้ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเปลี่ยนผ่านจากบ้านไปโรงเรียนค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวและประวัติความเป็นมาย่อๆสั้นๆของเตาผิงและปล่องไฟ ซึ่งถ้าในประเทศไทยเราแทบจะไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้เลยนะคะ แต่ถ้าเราดูในภาพยนตร์ในทีวีในวิดีโอ หรือถ้าใครเคยไปต่างประเทศก็จะไปเห็นนะคะ บ้านคนบ้านอยู่อาศัยหรือแม้แต่คอนโดมิเนียมหรืออพาร์ตเมนต์ส่วนมากเลยเขาจะมีเตาผิง โดยเฉพาะบ้านที่เขาสร้างมานานมากแล้วจะมีเตาผิงโบราณด้วยนะคะ